เศรษฐกิจท้องถิ่นที่กำลังฟื้นตัวยังสะท้อนให้เห็นผ่านเมืองชายแดนอย่างอำเภอเบตงจังหวัดยะลานะครับ ที่นับตั้งแต่เปิดด่านมาก็มีทั้งชาวมาเลชาวสิงคโปร์ผ่านด่านแล้วกว่าแสนคน นี่ก็ไม่ต่างจากที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับ ช่วงนี้ยิ่งมีเทศกาลสำคัญก็น่าจะคึกคักเป็นพิเศษเลยล่ะครับ นักท่องเที่ยวทั้งชาวมาเลรวมทั้งคณะกรรมการมูลนิธิโรงเจ เต๋าบ้อเก่งอำเภอหาดใหญ่แต่งกายด้วยชุดสีขาวนะครับ นี่เป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่าพิธีถือศีลกินเจประจำปีนี้เริ่มขึ้นแล้ว จุดเด่นของพิธีถือศีลกินเจที่โรงเจแห่งนี้ก็คือจะไม่มีการประทับทรงขององค์เทพเจ้าครับ แต่จะเน้นให้ผู้เข้าร่วมพิธีได้ถือศีลกินเจ ไม่เบียดเบียนสรรพชีวิต สวดมนต์ภาวนาชำระจิตใจให้ผ่องใสตามแนวทางของพุทธมหายานเพื่อให้เข้าถึงหลักคำสอนที่แท้จริงขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าครับ ส่วนที่บริเวณมหาปัญญาวิทยาลัยอำเภอเมือง อำเภอหาดใหญ่ ก็มีการปรุงอาหารเจไว้รอรับคนที่ร่วมกินเจด้วยนะครับ ให้ได้กินเจกันตั้งแต่มื้อแรก ที่นี่มีโรงเจโรงทานเนี่ยสามมื้อทุกวัน ด้วยเมนูที่หลากหลายแล้วก็ครบถ้วนตามหลักโภชนาการ ทางเจ้าหน้าที่บอกว่าต้องหยุดประเพณีกินเจไปถึงสามปีจากสถานการณ์โควิด สิบเก้าปีนี้ก็เลยคาดว่าเดี๋ยวจะมีเหล่านักบุญที่มาร่วมกินเจงดเว้นเนื้อสัตว์เข้ามาในพื้นที่เป็นจำนวนมากครับ ขณะที่บรรยากาศของตัวเมืองหาดใหญ่เองตอนนี้เริ่มคึกคักแล้วนะครับ มีนักท่องเที่ยวทั้งคนมาเลคนสิงคโปร์ทยอยเดินทางเข้ามาเพื่อร่วมประเพณีนี้ ซึ่งภาคเอกชนประเมินว่าเทศกาลกินเจในปีนี้เงินสะพัดไม่ต่ำกว่าพันล้านบาทนะครับ ไปอีกที่หนึ่งครับคือที่เบตงจังหวัดยะลาบรรยากาศการท่องเที่ยวก็เริ่มคึกคักอีกครั้งหนึ่งครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้มีการเปิดประเทศเต็มรูปแบบ นักท่องเที่ยวก็เข้ามาเพิ่มมากขึ้นต่อเนื่อง และเขาก็มีการจัดเทศกาลกินเจเหมือนกับพื้นที่อื่นๆเช่นเดียวกันนะครับ คือถ้าไปดูตั้งแต่เปิดด่านมาจนถึงเดือนกันยายนเนี่ยมีนักท่องเที่ยวเข้ามาท่องเที่ยวแล้วกว่า หนึ่งแสน คน ส่งผลให้นักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้น แล้วก็มีรายได้ในพื้นที่กว่า สองร้อย ล้านบาท นายเอกยังอภัยณสงขลาในอำเภอเบตงก็บอกว่าในช่วงเฉพาะ สาม เดือนที่ผ่านมาเนี่ยนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นเห็นได้ชัดเจนครับ ซึ่งก็เป็นผลมาจากการผ่อนคลายมาตรการการเดินทางเข้าประเทศไทย ที่ก็ให้ความสำคัญกับการฟื้นฟูเศรษฐกิจและก็การท่องเที่ยว บรรเทาผลกระทบจากการระบาดของโควิด สิบเก้า ก็ทำให้บรรยากาศการท่องเที่ยวที่เบตงตอนนี้กลับมาคึกคักอีกครั้งนะครับ แล้วก็คาดว่าเดี๋ยวช่วงไฮซีซั่นปลายปีนี้ตุลาคมเป็นต้นไปจนถึงธันวาคมเดี๋ยวจะมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเข้ามาอีกเยอะเลยครับ โดยเฉพาะมาเลเซียแล้วก็สิงคโปร์เขาก็จะนั่งรถข้ามด่านพรมแดนมาครับ